เอาละครับ ตู้ใหม่ได้มีการอัปเดตเข้ามานะครับ เป็นตู้ Pick Up Summon เนาะซึ่งรอบนี้นะครับเป็นตัวของซาสึเกะและตัวของซากุระนั่นเองนะครับ ตู้นี้นะครับจะมีเพียงแค่ 2 ตัวละครนี้เท่านั้นนะครับ ไม่มีตัวละครอื่นปนเลยนะครับ แต่มันมีซาสึเกะทุกร่างเลยนะครับ แล้วก็ซากุระทุกร่างด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งตู้นี้นะครับจะใช้เพียงแค่ 250 เพชรนะครับใน step แรกเนาะหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็น 400 เพชรทั้งหมดนะครับ ส่วนของให้แลกนะครับก็จะมี ให้แค่กุญแจอัพเบาะ3เท่านั้นนะครับ ไม่มีอย่างอื่นให้แล้วนะ ก็คือไม่มีการันตี ulti อะไรให้ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ใครอยากลองก็ลองได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผมผมน่าจะไม่สุ่มนะครับ จริงๆผมไม่แนะนำให้สุ่มด้วยนะครับ มันเป็นตู้ที่กระจาย drop rate ค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ บางทีเราอาจจะได้ของไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าซากุระคุณแม่กับเกะวันเดอร์ลิงนะครับเป็นตัว meta ก็จริงนะครับ แต่มันไม่ใช่ทุกตัวละครนะครับที่เป็นตัว meta ในตู้นี้นะครับ แต่ว่ามันดันมีของเกะทุกร่างอย่างเช่นเกะบอยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่สุ่มดีกว่านะครับ เก็บเพชรไว้รอสุ่มตู้เราอัพเป็นตัวตัวไปดีกว่าครับ อันนี้มันเป็นตู้รวมตัวละครนั่นเองเนาะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เป็นการอัปเดตตู้ใหม่เนาะแค่นี้แหละไปแล้ว